สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ มาพบกันเช่นเคยค่ะ ที่นี่สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมินะคะ หลังจากวันหยุดยาว สาม วันเลยนะคะเสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ วันนี้อังคารที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ข่าวสารบ้านเมืองยังคงเข้มข้นหลายเรื่องหลายรสนะคะ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้วันอังคารจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็มีการประชุมครม.นะคะ ความเคลื่อนไหวทางการเมืองก็หลายเรื่องจริงๆนะคะ เดี๋ยวไล่เรียงกันค่ะ ข่าวแรกเอาเรื่องนี้ก่อนเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ใกล้ตัวค่ะ การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ ทุกวันนี้บอกเลยว่าเราได้ยินข่าวคนที่ประสบชะตากรรมเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจที่มันฝืดเคือง ไม่มีเงินไปใช้หนี้นอกระบบนะ หนี้ดอกเบี้ยโหดแล้วก็เสียชีวิตฆ่าตัวตาย วันนี้ก็เรียกว่ามีข่าวอีกนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเนี่ยนะคะ แล้วก็คิดสั้น บางคนผูกคอตาย บางครอบครัวลมควันเสียชีวิตกันทั้งครอบครัว ยังคงเป็นข่าวรายวันอยู่นะคะ ดังนั้นปัญหานี้นะคะ จึงเป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญ แล้วก็เรียกว่าต้อง แก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ แล้วมันก็มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนายกเศรษฐาทวีสินได้มีการ แถลงข่าวนะคะ ว่าจะแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างไรนะคะ วันนี้มีความชัดเจนขึ้นค่ะ เพราะว่าเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงการค่ะ จัดการหนี้ทั้งระบบเลยนะคะ ก็มีหลายหน่วยงานนี้นะคะ เข้าประชุมแล้วก็ร่วมแถลงข่าวกันอย่างเช่น คนที่เกี่ยวข้องนะ ปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินอย่างเงี้ย ธนาคารธกส หลายท่านเลยนะคะ ซึ่งท่านนายกเศรษฐาเนี่ยก็พูดถึงปัญหาหนี้สินว่ามันเป็นปัญหาที่มันเรื้อรังอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานแล้วนะคะ แล้วโดยเฉพาะหนี้นอกระบบนะคะ ก็เป็นปัญหาถือว่ายกระดับให้เป็นวาระแห่งชาติกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับเรื่องนี้ ทีนี้รัฐบาลนี่นะคะ ก็มีความ ตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหานี้เนี่ยให้เสร็จสิ้นภายในรัฐบาลนี้เลยนะคะ เหมือนกับว่าจะแก้หนี้นอกระบบให้จบในรัฐบาลนี้เลยนะคะ ท่านว่าอย่างนั้นแล้วก็มีการแบ่งลูกหนี้ออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะะมีกลุ่มไหนบ้างมาดูกัน กลุ่มแรกนะคะ การแก้ไขปัญหาหนี้แต่ละประเภทจะไม่เหมือนกันค่ะ กลุ่มแรกที่รัฐบาลแบ่งก็คือว่าลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อันนี้เป็นกลุ่มแรกเลยนะคะ ที่ สาม ปีก่อนเนี่ยนะคะ เรื่องของโควิด สิบเก้า ทำให้ ธุรกิจระเนระนาดนะพังราบเลยเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีรายได้ประจำค่ะแต่มีภาระหนี้จำนวนมากจนเกินศักยภาพในการชำระคืนหนี้นะคะอันนี้ก็จะต้องแก้ไขปัญหาอีกแบบหนึ่งนะคะกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอนทำให้การชำระคืนหนี้ไม่ต่อเนื่องนะคะกลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่เป็นหนี้เสียคงค้างอันนี้ติดหนี้มายาวนานเลยค่ะซึ่งทุกกลุ่มที่กล่าวมานี้นะคะก็มีข้อสังเกตที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือพวกเขาไม่สามารถ ชำระหนี้ได้ จนกลายเป็นหนี้เสียนั่นเองและพอเป็นหนี้เสียปั๊บ มันก็จะพัฒนาถูกเรียกเก็บเป็นดอกเบี้ยปรับเพิ่มแล้วก็วนกลับไปแบบเนี้ย ทำให้ยังไงก็ใช้ไม่ไหวยังไงก็ไม่มีทางที่จะใช้ได้ นะคะที่จะชำระได้นะคะอันนี้ก็เป็นสี่กลุ่มนะสี่ประเภทนะคะทีนี้เขาจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะจะสรุปโดยย่ออย่างนี้ค่ะกลุ่มแรกเนี่ยนะคะกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กลุ่มนี้เนี่ยปกติจะมีประวัติการชำระหนี้มาโดยตลอดก็จะมาสะดุดหยุดลงขาดสภาพคล่องก็เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะทีนี้กลุ่มนี้เนี่ยการแก้ไขปัญหาคือเขาต้องการเงินทุนไปหมุนหมุนเวียน นะคะแต่ สุดท้ายกลายเป็นหนี้เสียจนไม่สามารถประกอบธุรกิจต่อได้อันนี้ต้องช่วยเหลือให้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้เสียให้ได้คืออาจจะได้รับการพักชำระหนี้เพื่อผ่อนปรนภาระเป็นการชั่วคราวนะคะสำหรับลูกหนี้รายย่อยเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยอันนี้มีหนี้เสียกับธอสธกส นะแล้วก็ธนาคารออมสินรัฐบาลเนี่ยก็จะให้ธนาคารทั้งสองแห่งเนี่ยตามทวงหนี้พอสมควรนะคะตามความเหมาะสมนะคะแล้วก็จะช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มนี้เพื่อไม่ให้เป็นหนี้เสียนะอาจจะมีสถาบันการเงินของรัฐนะคะเข้าไปปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้แล้วก็พักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี ที่อยู่กับแบงก์รัฐอะไรต่างๆนะคะซึ่งกลุ่มลูกหนี้ในกลุ่มนี้เนี่ย มีจำนวนเป็น แสนรายนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่มีรายได้ประจำค่ะอันนี้เนี่ยเขามีรายได้ประจำแต่ว่าเขาจะมีภาระหนี้สินเกินศักยภาพอย่างเช่นกลุ่มข้าราชการครูตำรวจทหารอันนี้ก็จะมีหนี้กับสถาบันการเงินนะคะแล้วก็เป็นหนี้บัตรเครดิตใช่ไหมคะกลุ่มข้าราชการอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือสามแนวทางสามแนวทางที่ว่าแนวทางแรกคือลดดอกเบี้ยสินเชื่อไม่ให้สูงจนเกินไป นะเพราะว่ากลุ่มที่มีรายได้ประจำเนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงต่ำนะอ่ะอย่างน้อยก็ยังมีเงินเดือนก็ยังหักได้อ่ะอ่านะคะและแนวทางที่สองต้องโอนหนี้ไปไว้ในที่เดียวค่ะเช่นสหกรณ์อ่าจะต้องเอาหนี้ทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ในเจ้าหนี้ที่เดียวเพียงสหกรณ์แล้วก็เหมือนกับดอกเบี้ยเนี่ยไม่ให้โหดนะคะต้องเป็นดอกเบี้ยอัตราพิเศษจริงๆอันนี้คือกลุ่มที่สองนะ มาดูกลุ่มที่สามกลุ่มลูกหนี้ที่มีรายได้ไม่แน่นอนค่ะอันนี้เนี่ยเขาจะชำระหนี้ไม่ได้ต่อเนื่องอ่ะเพราะอะไรเพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับเหมือนกับอ่ะอย่างเกษตรกรอย่างเงี้ยนะลูกหนี้เช่าซื้อลูกหนี้กองทุนกยศ อย่างเกษตรกรเนี่ย รายได้ของเขาเนี่ยก็จะเป็นไปตามสภาพดินฟ้าอากาศใช่ไหมปีไหน โอ้ไม่สามารถที่จะทำ นาได้ทำสวนได้ทำไร่ได้อ่ะปีไหนน้ำท่วมอ่าปีไหนทำสวนลมพายุทุรงทุเรียนร่วงหมดเนื้อหมดตัวอะไรแบบเนี้ยเป็นกลุ่มที่มีรายได้ไม่แน่นอน อันนี้นี่นะคะก็ต้องแก้ไขปัญหาก็ต้องมีการพักหนี้ทั้งต้นทั้งดอกอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะมีโครงการที่เกษตรกรเข้าร่วมการพักหนี้ไปแล้วกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านราย นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีการแก้ไขปัญหากันกันอยู่แล้วนะคะอ่ะแล้วก็มากลุ่มที่สี่กลุ่มหนี้เสียคงค้างอันนี้เป็นหนี้เสียที่แบบ หนี้สะสมมายาวนานดอกท่วมตัวดอกท่วมต้น นะคะอันนี้เนี่ยก็จะต้องพูดคุยนะคะกับทางสถาบันการเงินของรัฐและบริษัทบริหารสินทรัพย์ต้องปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้มีความคล่องตัว ลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยประมาณสามล้านรายนะคะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นแนวทางคร่าวๆนะเพราะว่าหนี้แต่ละกลุ่มเนี่ยนะคะเขาจะแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกัน อ๋อดังนั้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่ามีการแยกแยะนะคะจะได้แก้ไขปัญหากันได้อย่างตรงจุดนะคะอ่ะอันนี้เรื่องของหนี้ซึ่งวันนี้ก็มีการแถลงข่าวยาวเลยนะคะ ยังไม่พอ เรื่องเงินเงินทองทองจากเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้แล้วคนเราเนี่ยจะมีเงินไปใช้หนี้ก็ต้องมีรายได้มาพูดถึงรายได้ค่าแรงขั้นต่ำที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะโอ้ มีการออกมาบอกนะว่าแต่ละจังหวัดเขาเพิ่มกี่บาทกี่อะไรกันนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะมันมีตัวเลขการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสองบาทไปจนถึงสิบหกบาทค่ะพอเห็นตัวเลขสองบาทนายกเศรษฐานี่ ฉุนเลยนะ นายกเศรษฐานี่บอกเลยบอกว่าโหสองบาท ซื้อไข่ครึ่งฟองยังไม่ได้เลยนะเอออยากจะให้คณะกรรมการไตรภาคีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการประชุมกันแล้วก็มีการสรุปคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยก็มีลูกจ้างนายจ้างใช่ไหมคะแล้วก็ภาครัฐนะคะคือกลุ่มเนี้ยเขาจะคุยกันเขาจะตกลงกันเองว่าจะขึ้นค่าแรงเท่าไหร่อะไรยังไงให้มันเหมาะสมกับบริบทแล้วก็สภาพแวดล้อมของจังหวัดนั้นๆใช่ไหมคะทีนี้เหมือนกับว่าเรื่องนี้เนี่ยนายกเขาเหมือนกับ อยากจะให้ไปทบทวนอะทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยผลสรุปผลการประชุมบอร์ดของคณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยมันเคาะแล้วนะคะเรื่องนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะอย่างตัวเลขสองบาทอย่างเงี้ยที่นายกบอกว่าโหสองบาทนี่ยัง ซื้อไข่ครึ่งฟองยังไม่ได้เลยอะไรแบบนี้เนี่ย นะคะทีนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนี่นะคะก็อาจจะต้อง นำเรื่องนี้ไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งเออนะคะ ทางคุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็บอกว่าจากกรณีคณะกรรมการค่าจ้างที่ได้ใช้หลักเกณฑ์ตามมาตรา แปดสิบเจ็ด อะไรต่างๆเนี่ยลงมตินะ นะเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเพิ่ม สองถึงสิบหก บาทต่อวันซึ่งแต่ละจังหวัดไม่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นจังหวัดทางภาคใต้นะคะ เขาขึ้นบางจังหวัดขึ้นสองบาทอย่างเงี้ยทางจังหวัดนั้นน่ะเขาก็บอกว่า ก็คือที่มันขึ้นแค่สองบาทนะเพราะว่าคุยกันแล้วว่า บริบทในการจ้างงานเนี่ยมันไม่ใช่เมืองอุตสาหกรรมอ่ะภาคใต้อ่ะมันไม่มีอุตสาหกรรมมันเป็นเกษตรกรรมดังนั้นเนี่ยก็ขึ้นแค่สองบาทก็พอคือถ้าเกิดว่าขึ้นมากกว่านี้นายจ้างก็ไม่ไหวอันนี้อันนี้มันก็เป็นเหตุผลของทางลูกจ้างกับนายจ้างที่เขาคุยกันแล้วในคณะกรรมการนะคะก็คือแบบพอได้ยินแล้วรัฐบาลอาจจะแบบไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดก็ไม่ได้เห็นภาพรวมอะไรแบบเนี้ยก็เลยเหมือนกับอยากจะให้ไปไปพิจารณาใหม่ อะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ อืมนี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ นายกเศรษฐาตีกลับค่าแรงขั้นต่ำให้ไปทบทวนใหม่สิอันนี้บางคนก็บอกว่าแทรกแซงหรือเปล่านะคะอ่ะว่ากันไปนะคะเรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่ไม่พูดไม่ได้เลยจับข่าวคุยวันนี้นะคะ นั่นก็คือประเด็นร้อนคุณผู้ชมกรณีที่ กรมราชทัณฑ์ค่ะได้มีการออกระเบียบใหม่ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พูดภาษาชาวบ้านนะคะเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเอานักโทษจากเรือนจำไปไปคุมขังใน ในที่อื่นอะในบ้านในโรงพยาบาลหรือที่ไหนที่เหมาะสม เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาคนคุกล้นคุก อ่าทีนี้ มันก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันแซ่ซ้องอื้ออึงเลยทีคะว่าเอ๊ะการออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ใหม่ครั้งนี้เนี่ยมันเอื้อประโยชน์ให้กับ อดีตนายกทักษิณหรือไม่นะคะซึ่งเรื่องนี้นะคะเอามาดูต้นเรื่องกันก่อน นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมค่ะก็ให้สัมภาษณ์นะก่อนการประชุมครม.เนี่ยกรณีที่มีการออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีสาระสำคัญเกี่ยวกับสถานที่คุมขังอื่น ที่ไม่ใช่เรือนจำนะคะว่าด้วยเรื่องเกิดจากพรบราชทัณฑ์ปี หกสิบ นู่นน่ะนะคะแต่มันก็มีกฎหมายรองมีอนุบัญญัติอะไรต่างๆออกมาอีกเนี่ยนะคะแต่แต่คือประกาศใช้แล้วไงอ่าทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามเลยถามว่าอ้าวแบบนี้อดีตนายกทักษิณจะได้รับประโยชน์จากระเบียบนี้หรือไม่นะคะนายสมศักดิ์กล่าวว่าไม่ทราบต้องไปดูรายละเอียดเพราะไม่ได้ติดตามแต่ว่าท่านเป็นรองนายกและกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมนะคะอ่าแล้วก็มีคนถามว่าผู้ที่จะพิจารณาได้ว่าระเบียบนี้เนี่ยมันครอบคลุมไปถึงนายทักษิณหรือเปล่า นายสมศักดิ์บอกว่าเป็นเรื่องของกระทรวงและเจ้าหน้าที่พิจารณาเพราะว่ารายละเอียดตนไม่ได้ดูนะคะถามย้ำว่ามีการวิจารณ์เรื่องนี้เนี่ยว่าเป็นการปูทางอ่ะตั้งแต่สมัยที่ท่านน่ะท่านสมศักดิ์น่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอ่ะเมื่อสมัยที่แล้วน่ะนายสมศักดิ์บอกว่าไม่ใช่นะกฎหมายเนี่ยมีมาตั้งแต่ปีหกสิบแล้วแล้วมันต้องมีอนุบัญญัติในทุกมาตราเพื่อประโยชน์ในการบริหารนะคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่มีการคิดกันมานานแล้วเพราะว่าปัญหาตอนนี้คือคนน่ะมันล้นเรือนจำแล้วมันทำให้ดูแลไม่ทั่วถึงก็เลยมีการหาทางออกมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้นะคะแหมแต่มันมาช่างเหมาะเจาะไอ้ช่วงนี้พอดีนะมันก็เลยทำให้คนชั้นสิบสี่เนี่ยถูกมองว่าแบบเอ๊ะจะได้ประโยชน์หรือเปล่านะคะเรื่องนี้เนี่ยนะคะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันหลายฝักหลายฝ่ายจริงๆอ่ายกตัวอย่างแล้วกันเนาะคนนี้ก็แรงเหมือนกันนะคะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะสสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงการออกระเบียบกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะคะเขาขอถามว่านายเศรษฐาทวีสินนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยปล่อยให้กรมราชทัณฑ์ลักไก่ออกระเบียบให้นักโทษไปติดคุกที่บ้านเพื่อรองรับนักโทษชั้นพิเศษได้อย่างไรนะคะท่านจุรินทร์เนี่ยบอกว่าถ้าทำได้ต่อไปคำพิพากษาศาลสถิตยุติธรรมก็ไม่มีความหมายศาลสั่งตัดสินจำคุกไม่ต้องสนใจเพราะกรมราชทัณฑ์สั่งให้ไปติดคุกนอนเสวยสุขอยู่กับบ้านได้แล้วคุกจะมีไว้ทำไมมีไว้ขังคนจนกับคนไม่มีอำนาจเท่านั้นหรือและถ้าจะบอกว่าไม่ขอแทรกแซงกระทรวงยุติธรรมหรือกรมราชทัณฑ์แล้วกรณีขึ้นค่าแรงขั้นต่ำล่ะมีคณะกรรมการไตรภาคีบอร์ดค่าจ้างเป็นองค์กรตามกฎหมายดูแลเขามีมติตามกฎหมายไปแล้วแล้วทำไมไปสั่งให้เขาทบทวนข่าวเมื่อสักครู่นี้ที่ดิฉันเพิ่งเล่าไปนะคะเรื่องนี้ถ้านายกไม่ทำอะไรก็จะมีคำถามว่าจะมีนายกไว้ทำไมมีไว้ดูแลประชาชนหรือมีไว้ดูแลนักโทษเทวดานี่ชัดเจนไหมนะคะอันนี้ก็จากนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ โอ้ยังมีอีกหลายท่านเลยนะวันนี้ก็ฟังนักวิชาการหลายท่านนะคะได้วิเคราะห์ถึงเรื่องนี้นะคะโอ้หลายมุมมองค่ะส่วนใหญ่ก็มองพ้องต้องกันว่าการออกระเบียบออกมาแบบนี้และออกระเบียบออกมาเนี่ยถ้าอ่านกฎหมายกันจริงๆเนี่ยมันมันกว้างไปมันไม่ได้ระบุมันอาจจะทำให้เกิด การตัดสินหรือว่าการใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยสองมาตรฐาน นะคะแล้วก็อาจจะไปถึงอดีตนายกทักษิณอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวว่าอดีตนายกทักษิณอาจจะได้ประโยชน์จากระเบียบ กรมราชทัณฑ์ฉบับใหม่นี้ด้วยนะคะโอ้โหเขาก็พูดกันหนาหูอ่ะก็ต้องติดตามกันนะคะว่า มันจะสามารถใช้ได้กับใครบ้างเราก็อยากจะรู้นะว่า คนที่จะเข้าข่ายว่าสามารถไปไปจำคุกหรือว่าไปกักขังที่บ้านได้โรงพยาบาลได้ที่วัดได้หรือที่ไหนที่มันไม่ใช่คุกเพราะคุกมันแน่นน่ะ จะเป็นใครและมีเงื่อนไขใดอันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญมากเลย นะคะอ่ะเดี๋ยวติดตามกันนะคะคุณผู้ชมว่าไปแล้วนะคะขอปิดท้ายช่วงนี้กันอีกสักนิดนึงค่ะพรรคประชาธิปัตย์หลังจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้หัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วซึ่งไม่ผิดโผนั่นก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนหรือว่าเสี่ยต่อนะคะท่ามกลางการ ชิง หัวหน้าพรรคที่ดุเดือดมากๆเลยนะคะมีการ พูด กันเนี่ยอย่างคุณอภิสิทธิ์อย่างเงี้ยนะคะมีการท้ากันเลยว่าไปคุยกันสองต่อสองไหมกับคุณเฉลิมชัยโอ้โหดุเดือดมากนะคะที่สุดแล้วเนี่ยวันนี้มีความเคลื่อนไหวเพราะว่ามีหลายคนเลยนะคะในพรรคประชาธิปัตย์ค่ะที่ไขก๊อก ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะคะเพราะว่า ได้คุณ เฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคแล้วอุดมกรมอุดมการณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็เรียกว่าบางคนก็บอกว่า ดี เอ็น เอ ของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะจะมีใครยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวรวบรวมมาสรุปในช่วงหน้าจับข่าวคุยสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ เอาละค่ะจับข่าวคุยช่วงนี้นะคะมาสรุปสถานการณ์พรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยนะคะหลังจากได้หัวหน้าพรรคคนใหม่คนที่เก้าของพรรคนะคะนั่นก็คือคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะทีนี้มีการทยอยออกมาประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะคะหลายคนเลยอันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะแต่ว่าสสของพรรคที่ที่มีอยู่ยี่สิบห้าคนเนี่ยที่ได้ล่าสุดมาเนี่ยยี่สิบห้าคนในการเลือกตั้งเมื่อสิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสสบัญชีรายชื่อสามแล้วก็สสเขตอีก ยี่สิบ ยี่สิบสอง คน ยี่สิบเอ็ด คน ยี่สิบสอง คนเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีใครลาออก แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ลาออกคือสมาชิกพรรคนะคะอ่ะ คนนี้อย่างเช่นนายธนวัฒน์ภูเก้าล้วนอดีตผู้สมัครสสกระบี่เขตหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็โพสต์ข้อความว่าขอประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ขอให้กำลังใจคณะกรรมการบริหารพรรคปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดใหม่ให้กอบกู้พรรคฟื้นศรัทธาจากพี่น้องประชาชนนะคะก็ตัดสินใจทางการเมืองโดยฟังเสียงประชาชนเพื่อพี่น้องประชาชนนะขณะที่นายประชายอดวานิชนะนายประชายอดวานิชคนนี้ก็เป็นอดีตผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดชัยนาทก็โพสต์ข้อความบอกว่าผมขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโดยจะยื่นหนังสือลาออกที่พรรคประชาธิปัตย์ในสัปดาห์หน้าครับนะคะเอามาดูรายชื่อสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่ลาออกกันนะคะประกอบด้วยใครบ้าง หนึ่ง นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ สอง นายสาธิตปิตุเตชะอดีตรองหัวหน้าพรรค สาม นายสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะอดีตสสตรัง สี่ นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์อดีตสสบัญชีรายชื่อ ห้า นางอัญชลีวานิชเทพบุตรอดีตนายกอบจภูเก็ต นางสาวออนอนงกาญจนชูศักดิ์อดีตสสกทมนายวิทเยนมุตตามระอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพนายธนวัฒน์ภูเก้าล้วนนะคะสสกระบี่อดีตนะคะนายวิบูลย์ศรีโสพลสมาชิกพรรคนะคะ ทันตแพทย์สุรันจันพิทักษ์นะคะโอ้แล้วก็สมาชิกที่ลาออกส่วนใหญ่ก็เป็นสายของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะ อ่า ยังไม่หมดนะจริงๆแล้วมีอีกหลายคนนะคะ รวมๆเนี่ยเกือบน่าจะเกือบยี่สิบแล้วมั้งนะคะอ่ะ ก็ต้องดูสถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์กันต่อไปนะคะคุณผู้ชมคะอ่ะนี่คือทั้งหมดของจับข่าวคุยนะคะพรุ่งนี้เวลาเดิมพบกันใหม่วันนี้เวลาหมดแล้วทีมงานและยุ้ยปิยฉัตรสวัสดีค่ะ